โต๊ะโก Atlantic Outdoor Football Table ตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นโต๊ะที่เรียกว่าท็อปที่สุดจากแบรนด์ Norditalia นะครับผมนำเข้าแท้จากอิตาลี 100% นะครับผมงานดีไซน์ของโต๊ะตัวนี้ ดูแข็งแรงทนทาน พร้อมมีกระจกนิรภัยแข็งแรง on top เพื่อรับน้ำหนักสิ่งของหรือแม้แต่เครื่องดื่มที่เราได้วางไว้กันนะครับผมและโต๊ะตัวนี้นะครับยังมีช่องหยอดเหรียญเพิ่มมาให้อีกด้วย เหมาะมากเลยครับสำหรับโรงแรมหรือแม้แต่วิลล่าต่างๆ โต๊ะตัวนี้คือคำตอบของพวกคุณแน่นอนครับผม ซีครับจาก Thailand Pool Table นะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูโต๊ะฟุตบอล Outdoor อีกหนึ่งตัวนะครับ ชื่อรุ่นว่า Atlantic Outdoor Football Table นะครับผม โครงสร้างลักษณะเด่นๆ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม ด้านบนจะมีกระจกนิรภัยให้มา 1 ชั้น เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้แน่นอนครับ เพราะว่าสามารถวางเครื่องดื่มหรือแม้แต่วางจานตัวนี้เหมาะมากเลยครับ โครงสร้างเนี่ยทำจากเส้นใยสังเคราะห์นะครับ และเทอร์โมพลาสติกเรซินนะครับที่มีความหนาเพียงแค่ 25 มิลลิเมตรวิธีการขึ้นโครงนะครับก็คือจะนำเส้นใยสังเคราะห์เนี่ยมาขึ้นรูปด้วยเทอร์โมพลาสติกเรซินนะครับและออกมาเป็นชิ้นงานทีละชิ้นนะครับ ด้านบนนะครับจะมี scoreboard นะครับให้ทั้งสองฝั่งดีไซน์เป็นแนวลูกคิดคลาสสิกหน่อยๆ ถัดลงมาครับตัว player เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สีคือสีแดงและสีน้ำเงินนะครับทำจากพลาสติกนะครับโพลียูรีเทนเป็นส่วนประกอบหลักเลยทำให้มีความแข็งแรงคงทนนะครับและทนต่อสภาพอากาศอย่างมาก แกนผู้เล่นนะครับทำจากสเตนเลสชุบโครเมียมถึง 3 ชั้น มีความหนา 16 มิลลิเมตรนะครับ และด้านข้างของตัว player จะสังเกตได้เลยว่าจะมีสปริงอยู่นะครับ สปริงเนี่ยทำมาเพื่อ support แรงกระแทกของผู้เล่นนะครับ เวลาเล่นนั่นเอง ถัดลงมานะครับ ด้ามจับทำจากพลาสติก PU เช่นเดียวกันกับตัวผู้เล่นที่ท่านเห็นอยู่ข้างในนั่นเองนะครับ ถัดลงมาจะเห็นช่องหยอดเหรียญและช่องหยอดเหรียญนี้นะครับไม่ได้มีหน้าที่แค่เป็นแค่ช่องหยอดเหรียญแต่เมื่อผู้เล่นทั้งสองฝั่งยิงเข้าประตูแล้ว ลูกเนี่ยก็จะวิ่งมาออกรูตรงนี้นั่นเองครับหรือเรียกง่ายๆว่าช่อง cabinet รับลูกนั่นเองครับผมตรงนี้ด้านหน้าของผู้เล่นนะครับก็จะมีช่องใส่ลูกมาให้นะครับผม ถัดลงมาจากตัว player นะครับเราจะเห็น playfield ด้านล่างนะครับ playfield ด้านล่างเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เลยนะครับเริ่มต้นจากที่เป็นแผ่นสีเขียวนะครับทำจากไม้แล้วก็ทำสีเป็นสีเขียวทำลายสนามฟุตบอลให้เหมือนกับหญ้าของจริงถัดขึ้นมาจะเป็นกระจกนิรภัยนะครับขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นและจุดไฮไลท์สำคัญของโต๊ะ Atlantic อีกหนึ่งจุดนะครับนั่นก็คือจุด slope ตรงขอบนะครับของพื้นที่การเล่นนั่นเองหมดปัญหาเวลาลูกเข้าขอบแล้วไปติดโต๊ะตัวเนี้ยหมดปัญหาแน่นอนแล้วตอบโจทย์สำหรับทุกคนแน่นอนครับผมโต๊ะตัวนี้ จุดต่อไปจะเป็นขานะครับ ขาทำจากเหล็กนะครับ และพ่นด้วยสีฝุ่น epoxy นะครับ ที่เขาเลือกพ่นสีฝุ่น epoxy เนี่ยก็คือสีเนี่ยจะมีความทนทาน มีความเกาะอยู่กับตัววัสดุได้นานขึ้นไปกว่าเดิมครับ และจุดไฮไลท์สำคัญนะครับของโต๊ะตัวนี้นั่นก็คือ ขานั่นเองหรือเรียกสั้นๆว่าตัวตั้งระดับน้ำนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่คือพื้นที่ตรงนี้ ไม่ได้เรียบนะครับขรุขระมาก แต่โต๊ะตัวนี้ก็ยังสามารถตั้งได้อยู่ เพราะว่าขาของเขาเนี่ยสามารถปรับระดับได้ตามพื้นผิวนั่นเอง เพื่อให้คลายปัญหาสงสัยนะครับว่าโต๊ะ outdoor ตัวนี้ outdoor จริงหรือเปล่า กันน้ำได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ครับจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าโต๊ะตัวนี้ outdoor กันน้ำจริงหรือเปล่าครับ ไปดูกันเลยครับนี่ครับเราเตรียมสายยางแล้วนะครับเราก็จะเล่นน้ำเลยนะครับ Atlantic Outdoor Football Coin Operate ตัวนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพูลวิลล่าหรือว่าโรงแรมที่จะเอาไปตั้งรับแขก ผมว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะครับผมยังไงถ้าใครสนใจนะครับ แวะเข้ามาดูมาชมได้ที่บริษัท Thailand Pool Table นะครับผม ถนนราชบูรณะนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ